สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเส้นทางนะคะ ไปแปลงที่ดินแบ่งขายกันนะคะ ที่ซอยสหกรณ์เราก็เริ่มจากตลาดเกียร์ละกันนะคะจากตลาดเกียร์ค่ะก็มุ่งหน้านะคะ ไปยังสี่แยกวัดโบสถ์หรือที่เรียกกันว่าสี่แยกอันดามันนะคะ นี่เลยค่ะป้ายของเรานะคะ ที่ดินแบ่งขายค่ะ ราคา สี่จุดเก้า แสนบาทนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปกันเลยค่ะ ก็วิ่งไปบนถนนนะคะ บ้านนาวงนะคะ วัดโบสถ์นะคะ ให้เลี้ยวขวานะคะป้ายนี้นี่เองนะคะ เราก็เลี้ยวขวาค่ะไปยังถนนคันธงนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวก็จะมีป้ายนะคะ บอกเส้นทางไว้ค่ะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไปยังซอยสหกรณ์ค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ไปยังบนถนนซอยสหกรณ์ค่ะ วิ่งขับตรงไปเลยค่ะ ที่ดินนะคะจะติดถนนคอนกรีตนะคะ มาถึงยังแปลงที่ดินแล้วค่ะ แปลงนี้นี่เองนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวก็จะมีป้ายติดไว้นะคะ ที่ดินแบ่งขายนะคะ เริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท